โอ้โอ้โอ้ สวัสดีครับผม มาแล้วมาแล้ว ขอบคุณไปยังสองท่านด้วยนะครับ เจ้าอ้วนเอ๋ย สวัสดีทุกท่านครับผม
อะ อะ
สวัสดีเพียงสามท่านด้วยกันแล้วกันนะครับผม วันนี้ก็มีออเดอร์เช่นเคยนะครับผม ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะครับที่เมตตานะครับให้กับตาอ้วน ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
อืม
มาเร็วไปเร็วครับผมมีภารกิจวันนี้นะครับมีภารกิจอีก ที่บ้านอีก เพราะว่าต้องไปทำหลายสิ่งหลายอย่างเลย ยาวไปยาวไป ใจเย็นๆตาอ้วน
ทีเดียว
สวัสดีครับผม
ฮ้อนฮ้อนอาทิตย์นี้จะ อ่า อยู่ใส่เที่ยวอยู่ใส่
นี่แหละครับผม
สวัสดีคุณแม่หน่อยเนาะ สวัสดีหน่อย สวัสดีครับ
นี่เหรอครับ
สวัสดีครับสวยๆสวัสดีครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวจะจัดให้สิบตะกร้าก่อนนะครับผมคุณแม่หนึ่งล็อตก่อนนะครับ อ่ะหนึ่งล็อตก่อนครับผมสิบตะกร้าไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับผมแลกไปก่อนครับผมสิบตะกร้า ขอบคุณไปยังผู้ใหญ่ใจดีจากแดนไกลด้วยนะครับผม ยาวไปยาวไปครับผม
สวัสดีสวยๆลูก
เอาดีเลยคุณเร็ว
สวัสดีก่อนเร็วสวัสดีคุณแม่หน่อยสวัสดีสวยๆสวัสดีครับสวยๆครับผมครับ
เอ อ อ่านั่นแหละครับผม
สวัสดีครับ ครับผมครับ
หนึ่งร้อยสามสิบ
มันจับได้คุณแม่ตกได้ก็จับได้จริงๆไม่เป็นไร
ยาวไปยาวไปครับผม
ไม่หรอกครับ
เข้ามาร่วมพูดคุยทักทายกันได้ครับผม
แต่ปวดขมับนิดๆหน่อยๆครับ
ยาวไปยาวไป
ได้ครับ
สู้กันต่อไป
ครับ
กับวันที่ร้อนอีกแล้วสายตาเนี่ย ไม่ใส่แว่นนี่มองออกไม่ได้เลยผม เพราะว่า มัน ร้อนนะครับผม ขอบคุณทุกท่านขอบคุณไปยังสามยอดไลค์กันด้วย สู้กันต่อไปครับ โกโก้โกโก้ เมื่อวานก็ฝนตกอย่างหนักเลยครับผมช่วงตอน
ไม่ค่อยขนมไม่ค่อยกิน
กลางคืน นะครับตกหนักจริงๆ
ครับ กินได้นิดๆหน่อยๆ ไอติมนี่ไม่ชอบเลยครับ
ยาวไปยาวไป
ไม่ไม่เอาเลยแหละไอติม
ขอบคุณทุกๆท่านนะครับผมที่เมตตานะครับ
ไปกินอยู่ไป ไปกินอยู่บางลูกก็เขาให้มาไม่เอา
ตาอ้วนนะครับผมด้วยดีเสมอมานะครับผม
ไม่เอา ไอติม ครับ ไม่หมักกัน ไม่หมักไอติม บ่แน่ใจว่าทุเรียนหอมๆน่าจะกินอยู่ แต่ไม่ให้กินเยอะหรอกคุณแม่กินแค่ แค่นี้ หอมปากหอมคอครับ กล้วยแหละคุณแม่ กล้วยพวกกล้วยนี่กล้วยนี่อันดับหนึ่งเลยของเขา
ยาวไปยาวไป
เขาตอบ ครับกล้วยนี่แหละ ไม่ไม่ให้กินละกล้วยน้ำว้าอะไรไม่ให้ครับ แต่กล้วยอันนี้แหละกล้วยที่เราขายอยู่ กล้วย
นี่เราคุยลำบาก
แต่กล้วยหอมกล้วยอะไรแต่กล้วยน้ำว้ากินได้แต่กล้วยหอมกล้วยอะไรกินไม่ได้ ไม่ค่อยให้กิน ครับครับแต่กล้วยหอมกล้วยอะไรนี่ไม่ค่อยนิยมครับ แต่ไว้คนเท่านั้น กล้วยพวกกล้วยพวกไอ้แตงไทยพวกนี้แหละของนิ่มๆครับพวกนี้ โอ้ยไม่เท่าไหร่เลยเนี่ยฟันไม่ค่อยมี กล้วย โอ้ยไม่กินแล้วไอติม
มาจัดใส่นี่เลยครับ จัดใส่กระกาเลย หมดนั่นแหละครับ เอาสิกินหมดเหรอ
ครับผมครับ ครับผมครับผมครับ ครับคุณแม่สวัสดีครับ
นะ
ครับผมคุณแม่ ครับสวัสดีครับครับผม ครับผม อ่ะยาวไปยาวไปครับผม ข่าวตอนนี้ก็ลบกันโลดครับผมลบกันเลยลบกันเลยเราสนับสนุน เพราะว่ามีเพื่อนบ้านแบบนี้นะครับเอาไว้ก็เปลือง ปวดหัว ก่อกวนได้ตลอดนะครับผมเอาให้มันหลาบเอาให้มันจำ อย่าไปจงอย่าไปจงนะฮะภาษาบ้าน อย่าไปจง มีใครรู้ไหมฮะอย่าไปจงนะฮะ เดี๋ยวใจเย็น ตั้งระบบก่อน ระบบกำลังรวน เอ้ยอย่างวะ เอา ตามมาเลยไอ้ข้างในสิบตะกร้า อืม ไม่มาก่อนเลยสิบตะกร้า ล็อตนี้สามสิบตะกร้านะครับผม ล็อตเดียว นะครับสามสิบตะกร้ากันเลย ของคุณแม่ สงวนอ่อนสีทองนะครับผมขอบคุณนะครับผมทำบุญนะครับ วันเกิดเขาก็มีต่างประเทศด้วยนะครับผมวันเกิดอ่าวันพ่อวันแม่ของตจวต่างประเทศเอ้ยไม่ใช่ตจวก็คือต่างจังหวัดต่างประเทศนะครับผม ของคุณแม่ สงวนอ่อนสีทองนะครับผม
มาสนอง
สักครู่นะครับ ก็บอกว่าปาดเลยปาดเลย ใจเย็นๆตาอ้วน ล็อตนี้ล็อต สามสิบตะกร้าครับผมเออ เดี๋ยว อ่ะมาแล้วครับผมสิบตะกร้าครับผมนี่เลยครับผมอ่ะแล้วก็ด้านหน้าอีกยี่สิบก็เป็นสามสิบนะครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณไปยังคุณแม่
ขอบคุณคร
สงวนอ่อนสีทองนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับผมที่เมตตา
ับ
นะครับตาอ้วนนะครับผม ขอบคุณมากๆเลยนะครับช่วยตาอ้วนมาเท่าไหร่ก็ขอให้ได้คืนกลับมาเป็นร้อยเท่าพันเท่าครับผมทำธุรกิจกิจการการงานอันขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับผมดีๆยิ่งขึ้นไปจะเดินทางไปไหนมาไหนพระอุปกรรมปกปักรักษาไม่เจ็บไม่ป่วยสุขภาพร่างกายแข็งแรงทั้งครอบครัวคิดสิ่งใดก็ขอให้สมดังใจปรารถนาด้วยเถิดสาธุสาธุครับผม เอาตะกร้าออกแล้วนะ โอเคมาครับผมท่าหากินของเรา อ่ามามาดูท่าหากินของเรา
อ้าว
อ้าวย่อสวย
เอาแล้ว
โอ้ เก่งเก่งเก่งนั่นเลยแล้วครับผม จัดไปครับผมจัดเต็มครับขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณไปยังผู้ใหญ่ใจดีทั้งสองท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากๆครับ
ครับ
พรุ่งนี้ก็หวยออกนะครับผมไม่ฝันเลยครับผมงวดนี้ ไม่ฝันกันเลยครับ โอเคยาวไปยาวไปโอเคเดี๋ยวจะให้ดูเต้าอ้วนหุ่น กันแบบชัดๆหน้าจอนะครับผมแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจะพาไปดู ให้เห็นเต้าอ้วน กันชัดๆนะครับ แป๊บหนึ่งครับ อ๋อ ชัดไหมเต้าอ้วน เออนี่เอาแบบชัดๆจะๆแจ่มๆแจ้งๆกันเลย โอ้ทำไมมันผอมเพรียวฮะโทรศัพท์ หุ่นนี้ ผอมเพรียวจริงๆนะครับโทรศัพท์นี่ ไกลไป โอเค ผมว่าทุกวันนี้หาคนคุยด้วยก็ไม่มีครับผม ต้องอาศัย อะไรอะ ความรู้สึกเอาเอง อ่ะ ยาวไปยาวไป โอ้หุ่น
โอ้โหกินเลย
เออติดปะ
เด็กงาน
จัดเต็มเก็บข้าวของ เพราะว่าวันนี้มีธุระหลายอย่างนะครับ ที่จะต้องทำ เพราะว่าน้องหมาก็มีไปดูอาการน้องหมาอยู่ครับ ให้ตาอ้วนรับประทานไปนะครับ หมดแล้วครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับพรุ่งนี้วันนี้ ลากันไปเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านมากๆขอบคุณเพียงยอดไลค์ยอดแชร์เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผมเดี๋ยวไปดูอาการน้องหมากันต่อขอบคุณครับผมบ๊ายบาย